เอาเนาะสบายดีไอ้น้องเขาเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสอีกมื้อนึงเนาะที่ได้ออกหมายมาตึกปะคอ ซึ่งหมายนี่ก็เคยมาหลายเทื่อแล้วเนาะ มัน หมายเขตนี้มันบ่ค่อยมีหลายต้องได้ออกมาไกลเนาะ ก็มีสองสามบอนที่ ที่มักไปประจำเพราะว่าบอนอื่นไปมันมันบ่มีบอนไปแล้วเนาะ ก็ถือว่า เรามาลองซ้ำหมายเก่าเนาะหมายนี้ก็ ตอนช่วงต้นหนาวนี่ปลาปลาบ่ค่อยกัดปานใดแต่ว่า อ่าสังเกตเบิ่งช่วงนี้นี่ อ่าในในกลุ่มเนาะ รู้สึกว่าป่ามันเริ่มกัดละก็เลยลองลองออกมาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ มื้อนี้จะมาใส่ วี ห้า เนาะ สมปีสองพันยี่สิบสอง มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะ อ่ะมาแล้วเนาะ โอ้เดี๋ยวย้อนแสง อ่ะ ใส่งามๆเลยตอนนี้ กัดปีห้า เกาะกล้องปากนะ อ่ะ มันมันปลาปลาตึบหลายนะเฮาเฮาตึกอยากสิว่าจังไดมันได้ใช้สมาธิสูงเนาะเฮาตึกตึกอันปลาที่อันมันตึบแบบนี้เนาะเพราะว่าเฮาลากไว้บ่ได้มันกัดสิบ่ทันเนาะลากไว้กัด บี ห้า สีส้มเนาะอ่ะฝากติดตามตัวต่อไปเนาะไอ้น้องเอาละเนาะไอ้น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ายละแดดกำลังเปรี้ยงๆเลยคือหมายที่เราออกมามื้อนี้นี่มันมันมีบอลตึกหน่อยเนาะก็สิได้แต่เครื่องมือนี่แหละเนาะตอนนี้ก็สิหนึ่งโมงละก็สิได้กลับมาสิมาสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะว่ามื้อนี้สิได้จักแต้มถ่ายคลิปบ่บ่ได้ตอนงานป่าเลยเนาะได้แต่ได้แต่ช็อตเดียวถือว่ามาเบิ่งเนาะมาสรุปผลงานให้เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้จักแต้มไปเบิ่งกันเลยเนาะมาสรุปผลงานเนาะสรุปผลงานมันสิได้จักแต้มแทนแทนแทนอือหืออาญะเลยเนาะอุ้ยตัวนี้ใส่ใหญ่เลยตัวนี้นี่เนาะนี่ใส่ใหญ่ลงไปละลงไปลงไปลงไปฟาวเด็ดฟาวออกนับก่อนเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดิ้นอย่าดิ้นนี่ประมาณสิบปลายแล้วเนาะนับบ่ได้มันเป็นมืดๆประมาณสิบปลายตัวเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ก็บ่มีอย่างหลายแล้วเนาะขอให้น้องทุกคนมีความสุขกับการตึกปลาเนาะและที่สำคัญเนาะฝากฝากติดตามแล้วก็อุดหนุนเหยื่อกบยางบักตลอดเฮาเนาะอ่าขอให้ทุกคนหมานๆทุกคนเนาะโชคดีปีใหม่ขอขอบใจ